กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเจอเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น Ark นะครับ Easy Hardcore นะครับ ก็คือตายเลเวล 9 วันนี้ โอเค เราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ คือเรา ขอ ตั้งชื่อตัวละครมันนึงนะครับมันนะ ตั้งชื่อตัวละคร ชื่อง่ายๆครับ มาเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายนะครับผมเล่นเป็นตัวผู้ชาย โอเคทุกคนเราสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราไป ณจุดเกิดนะครับผมจะเลือกเป็นจุดนี้นะครับจุดนี้ นี่เกิดตรงนี้นะครับ ซึ่ง hardcore เนี่ยเราจะฟาร์มของได้ คูณ2นะครับ เราฟาร์มได้คูณ2นะ เฮ้ย นี่ครับตามจริงเราจะฟาร์มหินได้แค่1นะแต่ตอนนี้จะเป็น2นี่ทำ quest นะครับ เก็บแท็ก นี่ พังยากพังเย็น ว่างกว่าจะพัง ซึ่งเราก็จะได้เลเวลคูณ2นะครับนี่ครับ นี่ครับ level up เลย จะได้มา2เลเวลนะครับจะอัพเป็น ครับเป็น skill กับ speed นะครับ ครับคงไวๆ เก็บเบอร์รี่นะครับ ตัวหนามาทุกคน มา มันเป็นเนื้อให้ค่ะมามันเป็นเนื้อให้ค่ะ มันเป็นเนื้อให้ค่ะซะ นี่พุทมาดิมาสิมาสิ มีขนามือข้าหรอก มา โอเคอันนี้จะเป็นอัพเป็นเลือดนะทุกคน แล้วเราก็มา เรียนรู้นะครับ เรียนรู้แค่นี้ก่อนนะครับคุณ อันนี้มันจะให้เราหาของ น่าจะขาดฟินไม่ก็หินนะทุกคน ขาดฟินนั่นทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนครับกองไฟมาครับจะย่างเนื้อเลยนะครับคุณ อันนี้น่าจะเวล5แล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแบบ เวลขึ้นรัวๆนะครับ เวลขึ้นรัวมาก โอเค ทีนี้โค้ดต่อไปเราจะให้ ตัวหาเหรอ อันนี้จะเป็นน้ำหนัก damage โอเคทุกคน ทีนี้ครับ มันจะให้เราอะไร ให้ทำอะไรนะ อ๋อเอาเนื้อใส่ในนี้ นี่เราก็รอนะครับ ระหว่างรอเราก็หาอะไรทำ ความเห็น ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น โอเค เวลกูดไปเลยทุกคน มาอีก30 วินะครับ ผมจะเอาเป็นเสื้อนะ แล้วก็ เอาเป็นธนู แบบโคกมานะครับ โอเคในนี้เราก็จะ ไปฟาร์มกันเลย ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เราไม่ต้องรีบครับ ก็เสียงผมเบาๆก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน แล้วกดเราฟาร์มแล้วนะ นี่เราก็มาครับเจ้า ชุดกันเลย มันจะได้ครบเซตนะทุกคน ขายจริงๆ แล้วเราก็จะมากด quest อันนี้นะครับ quest ชุดเนาะ ได้อีก100 XP นี่ทุกคน ผลที่ได้จาก quest นี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้า ที่มีค่าป้องกัน19นะครับผม จะเพิ่ม speed ไปนะครับ อันนี้ครับเราจะอัพเป็นสมัยการนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเตียงนะ นี่แค่นี้ อันนี้ผมเลเวล9นะครับผม เราฟาร์มของให้พร้อมก่อนดีกว่า ของยาวครับคุณ เดี๋ยวกอคลิปให้นะครับคุณมันอาจจะนานหน่อยเพราะผมจะทำบ้านนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมสามารถเสร็จแล้วนะครับคุณ เนี่ยจะเป็นบ้านลักษณะอย่างนี้นะ มันบั๊กอะไรเนี่ย เฮ้ย บั๊ก เกมบั๊กอีกแล้ว ปึ๊บครับปึ๊บแก้ได้แล้วทุกคน ครับเราจะไปอัพเวลนะครับเราจะมาอัพอันนี้ก่อน เรียบร้อย นี่มา200เลเวลนะทุกคน เอาเดี๋ยวอัพ damage อย่างเดียวนะ โอเค เราไปทำ quest ฆ่าดิโลกันด้วย quest ฆ่าดิโลนะครับมันจะ drop เป็นธนูนะครับ ก็คือธนู ไม้แต่เป็น damage มากๆนะครับคุณ ค้างลูกดอกมา20 นัด ให้มันทำไว้5 กิโลก็พอแบบว่า นี่นะครับ อีก200 เมตรตรงนั้นนะครับจะมีดิโลอยู่ เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปนะคุณ สวัสดีเจ้าเต่าเจ้าเต่าน้อย เราไปหาเจ้าดิโลกันเลยดีกว่า ดิโลดิโลดิโลอยู่ไหนดิโล ดิโลมันโดโดโอ้ไม่ ไอ้ดิโล น้องดิโลเรานั่นไงทุกคน เลย ยิงไปเลย อ้าวนะทุกคนรอนะครับ โอเคทุกคนฟาร์มหนังครับ นี่การดูคือมันอยู่ด้านหน้านะทุกคนด้านหน้าแล้วด้านหน้าแล้ว อยู่ทั้งสองตัวแน่ หนึ่งตัว สองตัว นี่ทุกคน ธนูฟ้านะคุณธนูฟ้าอ้าวเฮ้ย ได้ธนูฟ้ามานะคุณ damage 100 กว่าเลยนะ นี่ไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน เดี๋ยวดิโลมันไม่มีอะไรมากนะหนังนะครับ กินเบอร์รี่กัน นี่ครับเราอัพเป็นน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะได้มาจับเจ้าเต่านะครับ คุณแมงกะพรุน เยอะจังเลย พาราซองติดบั๊กนะทุกคน พาราชอติดบั๊กหรอ อัพเป็นเจ้าพวกนี้มาก่อนนะทุกคนเราจะเอา เจ้าพาราซอนั่นแหละกับบ้านเรากันนะ โอเคทุกคนฟังเห็น ไหมประมาณนี้โอเค นี่30 ดอกน่าจะพอฮะทุกคน มันติดบั๊กนะทุกคน โอเควิธีกันนะครับ ยิงกระบาลมัน ยิงกระบาลมัน เฮ้ย หลุด อยู่จากบั๊กสิอย่าหลุดสิ อย่าหลุดจากบั๊กสิ นี่ นี่ในเวล25นะคุณ เจอเวลเยอะมาก ในโหมด easy นู่นนี่เวลเยอะมาก เรียกว่าหายากมากในนี้ มาหลับซะ เจ้าพาราซอ หลับสิ หลับสิ หลับ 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 คุณจะได้พาราซอมาแล้วนะคุณนะพาราซอ มันพาราซอของเรา มันจะเอาเบอร์รี่ม่วงนะครับให้มันเลยนะ กินไวนะ ขึ้นเยอะมากเลยนะ ผมจะทำ quest ไปด้วยนะระหว่างรอจับมันนะ ก็คือ quest นอนนั่นเองนะนนท์ สามารถแล้วน ถ้าวิธีผมก็คือนอนไปเลยนะครับ นี่พอลาโซ่เราก็จะได้ แล้ว เป็นออกซิเจนนะทุกคน ตอนนี้ผมคราฟชุดหนังได้แล้วนะ แต่ยังไม่คราฟนะทุกคน พาราโซ่ นี่ทุกคน เยี่ยมไปเลยนะทุกคนนะ ได้พาราซอมาแล้วนะ นอนอีกรอบไหมเนี่ยโอเคนอนอีกรอบนะทุกคน อุ้ยก่อนได้อะไรได้หมวกนะ อ้าว โอเคตาเช้าแล้วนะคุณนะ เนี่ยทุกคนนะต้องขอกราบลานี้อันนี้นะครับทุกคนนะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นทำอะไรก็รอดูกันเลยนะทุกคน EP นี้ก็ขอเจอกันเป็นเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบาย